เด็กน้อยมานั่งเบิ่งรถดำ
เอาทีละไปทีละ
<laughs> เด็กน้อย
ถอยถอย
นี่แหม่ติดลมให้เด็กน้อยเบิ่งแน่นี่แหม่เด็กน้อยนั่งถ่า
เอาโยกไปนี่ไป เลย
<laughs> เนี่ย เด็กน้อยมานั่งเบิ่งรถดำ ถึกใจหลายถึกใจยามใดก็ตบมือแปะแปะ <laughs>
กองเชียร์ก็คอยนะให้เขาไป
มีกองสนับสนุนเลย
โอ้หลายหลายหลายถอยถอยโว้โว้ โว้
<laughs> ดินเต็มกระบะเลย ดินเต็มกระบะ <laughs> ถึกตัวไอ้ถอยมาเหรอ ไปรถ
อ้าวรถไถดำ
บ่มี <laughs>
เราอยู่กับทีมงานพานคนโกนบวกรถตีกัน
คิดพ้อสมัยแต่เป็นเด็กน้อย คันเห็นรถไถรถดำรถแมคโครนี่โอ้ยนั่งเรียงกันสับลาบแต่ว่ามายุคสมัยนี้มีแต่ผู้เฒ่าพี่น้อง มีแต่ผู้เฒ่ามานั่งเบิ่งรถ <laughs>
รถไถนี่ยังไม่จมนะ
คันรถเจ้าของสิกล้าบ่ล่ะ ฮะ
หมุนไปพุ่นละ
รถเจ้าของกล้าบ่
เดี๋ยวให้มันหายไปเครื่องดำเลย
เพราะว่าน่ะ มีหลักฐานเด้
อ่า เดี๋ยวเอาแบบคุณลงไปโชว์อยู่ปลาพักวงพุ่นละ
<laughs> บัดรถผู้อื่นนี่ยู่ดากใส่เด้พี่น้อง ล้อลงอย่างเดียว <laughs> จงต้นไม้ไว้นะเด้อ <laughs> กองสนับสนุน เอา เอาละ